อ่าเจอเวียดนามก็เวียดนามยิ่งเล่นยิ่งแข็งแกร่งนะครับเขา
อืม
ก็เราเห็นได้ชัดเจนว่าแล้วก็ เวียดนามเองถ้าดูจากสองเกมที่ผ่านมาแข็งแกร่งมากนะครับเกมรับดีนะครับแล้วก็หลายๆหลายๆจังหวะในการเล่นกันเนี่ยเหมือนจะลงตัวแล้วเริ่มที่จะคิมชังซิกเริ่มจะรู้แล้วคนนี้ใช้เล่นเป็นยังไงคนนี้ มีความโดดเด่นตรงไหนนะครับมีกองหน้า อย่างเหงียนซนเซินเข้ามาอีกก็อันตรายมากนะนะครับก็ อาจจะต้องระมัดระวังให้ดีและอีกอย่างหนึ่งคือเราพักน้อยกว่าหนึ่งวันนะครับ
อืม
เราไป อาจจะเดินทางวันพรุ่งนี้นะครับ
ใช่
พรุ่งนี้ครับเดินทางพรุ่งนี้
อ่าตอน ใช่พรุ่งนี้อาจไปซ้อมตอนเย็นเอาวีรเทพเนี่ยซ้อมได้ไหมคงไม่ได้หลายหลายคนก็ซ้อมไม่ได้พรุ่งนี้คงไม่ได้ซ้อมอะไรนอกจาก
พรุ่งนี้มันคือฟื้นฟูร่างกาย
ฟื้นฟูฟื้นฟูอย่างเดียวแล้ว
ใช่แล้วก็ดูวิดีโอ
นะครับคือ ใช่
step แบบนี้เท่านั้น
คือ
ดูวิดีโอแล้วก็ อ่าอีกวันนี้ก็ซ้อมทางการ
คือไม่ให้เดินเยอะด้วยซ้ำไปพรุ่งนี้จะบอกให้นะครับ
อืม
อืม
ถ้าการฟื้นฟูจริงๆก็คือไม่ให้เดินเยอะแล้วนะครับแต่เราอย่าลืมนะว่าเราต้องเดินทางเราต้อง
ใช่ใช่
อะไรอีกอีกนะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งวันที่หนึ่งเราก็ต้องไป ซ้อมสนามสนามจริง
ถูก
นะครับก็คงไม่ได้เปิดภาพอะไรมากมายแล้วก็ดูวิดีโอนะครับแล้วก็มาทีก็แข่งเลยเกมนั้นสำคัญมากกับการวางแผนที่จะกลับมาเล่นที่บ้านเราอีกทีหนึ่งนะครับ